สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาห่อฝรั่งนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกดูฝรั่งของเราค่ะ ว่าลูกพอห่อได้ไหม ถ้าห่อเล็กลูกก็จะร่วงนะคะ ถ้าห่อลูกมันโตเกินไปแมลงวันทองก็จะเจาะก่อนนะคะ หรือว่าพวกแป้งมันก็ จะไปทำลายก่อนค่ะ มดเยอะค่ะ หน้าฝนนี้มดเยอะนะคะ เราก็เอาขนาดเหรียญ5เนาะเหรียญ5บาท หรือบางคนเขาก็เหรียญ10ค่ะ เราก็เตรียมถุงค่ะทุกคน ถุงยังไงก็คือตัด ตรงก้นถุงนะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็ตรงกลางเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำไหลลงไปค่ะ เวลาห่อก็ห่อมันจะเป็นการอบเนาะ น้ำมันจะเป็นไอน้ำหรือว่าหน้าฝนโดนฝนก็น้ำมันก็จะได้ ลงไปข้างล่างไม่งั้นมันจะเน่าค่ะอันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไขว้ด้านหลังค่ะ ถ้าเป็นไปได้หน้าฝนนี้ก็ใส่กระดาษข้างในเนาะ แดดค่ะ แดดนี้มันก็จะไปเผาเหมือนกันนะคะ เนาะ แล้วก็ แต่ว่ากระดาษมันจะเปื่อยเนาะถ้าเป็น
นี่ก็ลูกโตนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาดูมาห่อนะคะ แต่ว่าก็ดูว่าลูกไหนไม่โดนเจาะเราก็ห่อค่ะทุกคน เราก็อาจจะตัดแต่งกิ่งไปด้วยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงขั้วมันต้องดูนะคะ ตรงขั้วแล้วก็ตรงก้น ลูกนะคะ แล้วก็เช็ดออกเนาะ บางคนก็อาจจะมี นมสด ฮอร์โมนนมสดนะคะ มาเช็ดลูกลูกจะได้สวยเนาะการห่อประโยชน์ของการห่อก็คือป้องกันแมลงวันทอง ป้องกันพวกเพลี้ย พวกมดต่างๆนะคะ เนาะไม่งั้นเราจะไม่ได้กิน ถ้าห่อหน้าร้อนนี่ก็ดีหน่อยนะคะ ห่อถุงแล้วเราก็เอากระดาษมาห่อซ้ำอีกรอบหนึ่งข้างนอก เพื่อป้องกันแสงแดดเผาลูกนะคะ ลูกจะไหม้นะคะ ทุกคน หรือมันจะเหี่ยวจะเหลือง เหลืองแบบเหลืองไม่สุกนะคะแต่หน้าฝนนี่ก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าเราเอากระดาษมาห่อมันก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เพราะว่ากระดาษมันจะเปื่อยยุ่ยเนาะ แล้วทีนี้บางคนก็อาจจะซื้อที่สำเร็จมาก็ได้ แต่อันนี้ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็เลย ซื้อถุงนี่แหละค่ะ ถุงตามท้องตลาดนี่นะคะ มาทำนะคะ แล้วก็หากระดาษมาห่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ลองทำดูค่ะ นี่นะคะ ขอเวลาห่อลูกก่อนนะคะทุกคน เนาะ ก็เสียดายค่ะ ต้นนี้จะลูกใหญ่มากนะคะ กิ่งหนึ่งไว้หลายลูกไม่ได้นะ 2ลูกนี่ก็จะหักแล้วค่ะ เคยไว้ถึง5ลูกค่ะ กิ่งยาวๆที่เป็นแขนงออกไปด้วย ปรากฏว่ากิ่งหักค่ะทุกคน จะให้ดูนะคะวิธีตัดคือตัดตรงมุม2แล้วก็ตรงกลาง1นะคะ ให้มันจะได้น้ำมันจะได้ไหลออกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าฝน หน้าฝนนี้ก็จะลำบากหน่อยนะคะ พวกแมลงพวกมดอะไรมันจะเยอะนะคะ เพลี้ยก็จะเยอะเนาะ เราก็ต้องหมั่นมาดูด้วยค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะห่อแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่รู้มันจะได้ไหม ระยะนี้ก็ฝนตกชุกเนาะ แดดก็คงจะไม่แผดเผาเท่าไหร่นะคะ กระดาษที่ห่อจะเป็นขนาด 5 นิ้วก็ได้ 5 คูณ 7 นะคะ ก็แล้วแต่ขนาดของ พอดีกับขนาดของลูกที่เราจะห่อนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะห่อไปเรื่อยๆก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเข้าสวนห่อฝรั่งนะคะ ห่อแบบธรรมดาง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ